สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่านะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เรื่องการงานค่ะ Three of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าการงานของคุณนะคะ จะมีโอกาสมองไปในระยะไกลมากขึ้น บางคนอาจจะมองถึง career path หรือว่ามีวิสัยทัศน์ในการวางแผนเรื่องของการงานไประยะไกลนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ King of Swords ขึ้นมาจะมีโอกาสในการบริหารจัดการเงินที่ดีค่ะ มีความตรงนะคะ มีการวาง structure นะคะ วางแผนนะคะ ในเรื่องของการเงินการใช้เงินได้ดีค่ะ จัดระเบียบได้ดีนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะสำหรับคนโสดนะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า แล้วก็มีความรักแบบหวานซึ้งโรแมนติกนะคะ เข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณได้ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Queen of Cups บ่งบอกถึงความอ่อนโยนนะคะ บ่งบอกถึงความรักเอาใจใส่นะคะ ถือว่าวันนี้ความรักไปในทางที่ดีนะคะ มีโอกาสที่คนรักจะดูแลอย่างดี หรือเราดูแลคนรักอย่างดีเลยก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ เรื่องของการงาน Page of Wands อาจจะคิดถึงการลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นการที่เราค่ะต้องการที่ก้าวไปในอีกระดับหนึ่งนะคะ อาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ได้ค่ะ ในเรื่องของการเงิน The Hierophant ขึ้นมาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ การเงินมีโอกาสที่จะ ได้เงินเป็นเงินก้อนหรือว่าเงินจากความสามารถของเราได้ค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ The Moon ขึ้นมาค่ะ คนโสดอาจจะเจอกับคนราศีมีนนะคะ หรือว่าจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ เป็นคนที่ มีความรู้สึกถึงความ อ่อนหวานนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ความชัดเจนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะ ในส่วนของคนความรักที่เป็นคนที่มีคู่นะคะ The Moon บ่งบอกถึงความเครียดวิตกกังวล หรือบางคนนะคะ อาจจะโรแมนติกมากเกินไปนะคะ อยู่เหมือนอยู่บนความฝันค่ะ ก็ย่องอยู่บนความเป็นจริงบ้างนะคะ บางครั้งอาจจะต้องหันหน้ามาคุยกันบ้างค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าการงานวันนี้ค่ะ มีความเครียดวิตกกังวลนะคะ อาจจะนอนไม่ค่อยหลับเครียดเรื่องงานได้ค่ะ ในส่วนของการเงิน Ten of Swords ขึ้นมา มุมที่ดีค่ะ อาจจะมีโอกาสในการเคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ แต่ว่าในมุมที่ร้ายอาจจะต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดจากอุบัติเหตุความเสียหายต่างๆนะคะ เกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของความรักค่ะ คนโสดมีโอกาสเจอกับคนราศีสิงห์นะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีชื่อเสียงนะคะ เข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณค่ะ เป็นรักที่เปิดเผยจริงใจแล้วก็จริงจังนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ The Sun ขึ้นมาค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มีอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ The Sun ขึ้นมาจะมาเคลียร์ทุกอย่างเลยค่ะ ในมุมนึงเนี่ยถ้าใครรอการมีลูกมีบุตรนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรได้เหมือนกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไรเขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ